ครับนี่คือตลาดดงระแนงนะครับตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ ตลาดของปลาแหละครับมื้อนี้เห็ดเด้อนี่เอาของคุณแม่เพิ่นสวัสดีครับ สวัสดีครับเอามื้อนี้แม่ได้หลังมาหลายแต่บัดนี้กองเอเล่อยู่ อันนี้กองเอเล่อยู่นี่เห็ดบวกบ่ครับโอ้เห็ดไข่เห็ดไข่นี่เนาะ เห็ดไข่โอ้ยดอกตุ่มๆเลยนี่นะครับเอาไปปิ้งป่นครับพี่เด้อเห็ดผู้ใดมาเอานี่เห็ดไข่เห็ดไข่หอมๆนี่ <laughs> ไปปิ้งป่น หลายก็หลายนะครับนี่โอ้ยเห็ดไข่เด้อครับนี่เอาจากดงระแนงเฮานี่แหละเด้อเห็ดธรรมชาติครับ เห็ดธรรมชาติเห็ดธรรมชาติ
มือบ้านนี่ก็เห็นเห็ดดงระแนงนี่ล่ะ
อันนี้ผู้ซื้อ มาแต่ไสนอผู้ซื้อนี่
สหันนี่
โอ้สาธขันเอาบ่ไก่บ่ไก่ได้มาซื้อเห็ดไข่บ่นี่เอาแม่คุณแม่ถูกๆเลยนี่เด้อเอามางามแต่เนาะได้ละติเดี๋ยวถ่ายนี่เด้อของแม่มันหอมขนาดเด้อขนาดบ่ได้กีเลยนี่หอมขนาดเลย เอาเห็ดไข่เห็ดไข่หลายขนาดเด้อเอา มาอุดหนุนคุณแม่มาเด้อนี่เอาอยู่นี่แหละครับตลาดดงระแนงขอบคุณหลายครับ
จ้า
ครับ